สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus ในคลิปนี้ผมจะมาสอน Sonic Reverse หรือว่า Sonic แบบกลับนั่นเองครับ เป็น Sonic ที่ลงไปหาฝั่งนิ้วก้อย โดยการที่จะทำท่านี้ครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง Sonic แบบธรรมดาเป็นก็สามารถฝึกได้ครับ ก่อนอื่นครับ ถ้าคุณสนใจการควงปากกา คุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนท่าหรือคอมโบควงปากกาในทุกอาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็เอาไปอวดเพื่อนๆได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ท่านี้สามารถฝึกกับปากกาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็จะช่วยในการฝึกถ้าหากเราสามารถทำ Charge Reverse เป็นในช่องชี้กลางนะครับ ซึ่งคลิปสอนสามารถกดดูได้ใน description ด้านล่าง หรือกดที่ตัว i ด้านบนเลยครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าท่านี้คืออะไร โดยข้อดีของการฝึกท่านี้ครับคือเราสามารถใช้แรงโน้มถ่วงช่วยในการทำท่าได้ครับ โดยการวางปากกาในช่องชี้กลาง เสร็จแล้ว วางปลายปลายนิ้วนะครับ เสร็จแล้วลดนิ้วกลางลงดื้อๆเลย ปากกามันจะตกลงมาในช่องกลางนางครับ แค่นี้เองก็จะเป็น Sonic Reverse ครับ จะสังเกตว่าปากกาจะไม่กลับด้าน ก็คือไม่กลับหัวนะครับ เริ่มด้านหัวปากกาก็จะยังเป็นหัวปากกาอยู่หลังรับ แต่แค่เปลี่ยนช่องนิ้วเฉยๆ ลองมาดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งครับ สำหรับวิธีในการฝึกท่านี้ที่เป็นวิธีประมาณว่าเป็นวิธีที่สมบูรณ์ที่ใช้ในการฝึกท่านี้ทำให้ออกมาสวยงาม โดยไม่จำเป็นจะต้องชาร์จเป็นก็ได้นะครับ ให้เราเริ่มต้นด้วยการจับปากกาช่วงกลางๆแท่งครับ เหนือศูนย์ถ่วงนิดหน่อย เสร็จแล้วให้เรากำมือลงมานิดนึงครับ แบบนี้ หลังจากนั้นครับเราจะกางมือขึ้นครับ แต่ตอนกางเนี่ยพอกางปุ๊บให้นิ้วชี้เราดันไปข้างหลังครับ ก็คือกางแบบปกติอะแหละ แต่ว่าพอกางแล้วเนี่ยให้นิ้วชี้มันอยู่ข้างหลังกว่านิ้วกลางครับ ตามภาพเลย ทำเป็นจังหวะเดียวครับ การทำแบบนี้จะเป็นการสร้าง Charge Reverse มาหนึ่งรอบ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็น Charge Reverse ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนี้ครับ คือพอกางมาปุ๊บนิ้วชี้ไปข้างหลังเยอะกว่าแล้วเนี่ย ปากกาจะอยู่ประมาณนี้ครับ คือกำลังเริ่มที่จะชี้ไปทางนิ้วนางนะครับ ให้เราเอานิ้วชี้มาประกบกับนิ้วนาง ด้านหลังนิ้วกลางครับ ตอนนี้เห็นหลายคนมาเมนว่าลดนิ้วกลางลงไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปลดมันนะครับ ไม่ต้องคิดถึงนิ้วกลางเลย แค่เอานิ้วชี้มาแตะกับนิ้วนางให้ได้ หลังนิ้วกลางแค่นี้พอแล้วครับ เราต้องทำให้มันสอดคล้องกันครับ ก็คือกำยืดนิ้วชี้ไปข้างหลังกว่านะครับ แล้วชิดชี้นางเลย ทำให้เป็นโมชั่นเดียวนะครับ ถ้าเราทำได้เป็นจังหวะเดียวแรงส่งตอนเรายืด หดตอนเรากำเราก็ยืดนิ้วขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นตัวส่งให้ปากกาย้ายช่องไปช่องกลางนางได้เลยครับ สำหรับคนที่ Charge Reverse เป็นครับ ก็แค่เปลี่ยนตอนกำยื่นนิ้วเป็นทำท่า Charge Reverse ไปเลย แล้วก็เอานิ้วชี้มาแปะกับนิ้วนางด้านหลังครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ ท่านี้สามารถฝึกกับปากกาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็จะช่วยในการฝึกถ้าหากเราสามารถทำ Charge Reverse เป็นในช่องชี้กลางนะครับ ซึ่งคลิปสอนสามารถกดดูได้ใน description ด้านล่าง หรือกดที่ตัว i ด้านบนเลยครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าท่านี้คืออะไร โดยข้อดีของการฝึกท่านี้ครับคือเราสามารถใช้แรงโน้มถ่วงช่วยในการทำท่าได้ครับ โดยการวางปากกาในช่องชี้กลาง เสร็จแล้ว วางปลายปลายนิ้วนะครับ เสร็จแล้วลดนิ้วกลางลงดื้อๆเลย ปากกามันจะตกลงมาในช่องกลางนางครับ แค่นี้เองก็จะเป็น Sonic Reverse ครับ จะสังเกตว่าปากกาจะไม่กลับด้าน ก็คือไม่กลับหัวนะครับ เริ่มด้านหัวปากกาก็จะยังเป็นหัวปากกาอยู่หลังรับ แต่แค่เปลี่ยนช่องนิ้วเฉยๆ ลองมาดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งครับ สำหรับวิธีในการฝึกท่านี้ที่เป็นวิธีประมาณว่าเป็นวิธีที่สมบูรณ์ที่ใช้ในการฝึกท่านี้ทำให้ออกมาสวยงามโดยไม่จำเป็นจะต้องชาร์จเป็นก็ได้นะครับ ให้เราเริ่มต้นด้วยการจับปากกาช่วงกลางๆแท่งครับเหนือศูนย์ถ่วงนิดหน่อย เสร็จแล้วให้เรากำมือลงมานิดนึงครับแบบนี้ หลังจากนั้นครับเราจะกางมือขึ้นครับแต่ตอนกางเนี่ยพอกางปุ๊บให้นิ้วชี้เราดันไปข้างหลังครับก็คือกางแบบปกติแหละแต่ว่าพอกางแล้วเนี่ยให้นิ้วชี้มันอยู่ข้างหลังกว่านิ้วกลางครับตามภาพเลย ทำเป็นจังหวะเดียวครับการทำแบบนี้จะเป็นการสร้าง Charge Reverse มาหนึ่งรอบโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็น Charge Reverse ครับ สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนี้ครับคือพอกางมาปุ๊บนิ้วชี้ไปข้างหลังเยอะกว่าแล้วเนี่ยปากกาจะอยู่ประมาณนี้ครับ คือกำลังเริ่มที่จะชี้ไปทางนิ้วนางนะครับให้เราเอานิ้วชี้มาประกบกับนิ้วนางด้านหลังนิ้วกลางครับ ตอนนี้เห็นหลายคนมาเมนว่าลดนิ้วกลางลงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปลดมันนะครับไม่ต้องคิดถึงนิ้วกลางเลยแค่เอานิ้วชี้มาแตะกับนิ้วนางให้ได้หลังนิ้วกลางแค่นี้พอแล้วครับ เราต้องทำให้มันสอดคล้องกันครับก็คือกำยืดนิ้วชี้ไปข้างหลังกว่านะครับแล้วชิดชี้นางเลยทำให้เป็น motion เดียวนะครับถ้าเราทำได้เป็นจังหวะเดียวแรงส่งตอนเรายืด หดตอนเรากำเราก็ยืดนิ้วขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งให้ปากกาย้ายช่องไปช่องกลางนางได้เลยครับ สำหรับคนที่ Charge Reverse เป็นครับก็แค่เปลี่ยนตอนกำยื่นนิ้วเป็นทำท่า Charge Reverse ไปเลยแล้วก็เอานิ้วชี้มาแปะกับนิ้วนางด้านหลังครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ